7 วิธีที่ดีที่สุดในการดูแลลำไส้ของเรา ข้อ 1 งดอาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง อาหารสำเร็จรูปทั้งหลาย เพราะพวกนี้มันจะกระตุ้นแบคทีเรียไม่ดีให้เจริญเติบโตในลำไส้ของเราค่ะแถมไฟเบอร์ดีๆ ก็จะถูกกระบวนการอุตสาหกรรมกำจัดออกไปด้วย 2. กินสายรุ้ง นั่นหมายถึงว่าผักหลากสีค่ะ ผักสีม่วง สีเขียว สีแดง เพราะว่ามันมีสารโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบค่ะ 3. ทานพรีไบโอติก ผักที่มีกากใยรสชาติไม่หวานค่ะ ผักใบเขียว หัวหอม เห็ดหน่อไม้ฝรั่งอะไรแบบนี้ค่ะ 4. โปรไบโอติก จุลินทรีย์ดีๆ ในลำไส้ของเราต้องดีค่ะ 5. กินน้ำเยอะๆ สารล้างพิษที่แท้จริงก็คือน้ำนี่แหละค่ะ มันจะทำให้ระบบลำไส้ทำงานได้ smooth และทำให้ท้องไม่ผูก 6. การเคลื่อนไหวต้องมาค่ะ เคลื่อนไหวน้อยลำไส้บีบตัวน้อย ทำงานไม่ดีเกิดท้องผูกท้องอืดได้ 7. นอนเยอะๆค่ะ เพราะสมองกับลำไส้ทำงานสัมพันธ์กัน สมองมันต้องได้พักลำไส้ถึงจะดีตามไปด้วยทำให้ได้ครบทั้ง 7 ข้อนะ